สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวง 9 วันของผู้ที่เป็นชาวราศีเมษนะครับดวงตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคมถึงวันที่ 4 เมษายนนะครับซึ่งต่อจากคลิปที่แล้วนะครับซึ่งพยากรณ์ไว้ถึงวันที่ 26 มีนาคมนะครับ ผู้ที่เกิดในราศีเมษก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนถึงวันที่ 14 พฤษภาคมนะครับซึ่งเป็นการแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับกับการเปิดป้ายยิปซีทั้งหมด3สำรับเช่นเดิมนะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวนะครับคำพยากรณ์ก็มีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดใช้ดุลยพินิจพิจารณานะครับในการพิจารณารับเอาพลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล อะไรถ้าไม่ดีก็ทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรถ้าผิดพลาดมาหมอหยุ่นก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีเมษนะครับดวงตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคมถึงวันที่ 4 เมษายนนี้นะครับกับการเปิดไพ่สำรับแรก 9 ใบนะครับในเรื่องของการงานหรือธุรกิจของท่านนะครับที่จะ เดินหน้าต่อไปแล้วก็ส่งผลในเรื่องของผลประโยชน์ผลรายได้รายรับต่อไปนะครับชาวราศีเมษนะครับไพ่ใบแรกขึ้นมานะครับ8ไม้เท้านะครับก็การงานธุรกิจของท่านนั้นก็มีความเติบโตรุ่งเรืองพัฒนาไปอย่างรวดเร็วในทิศทางที่ดีนะครับงานก็จะเข้ามามากใครที่มีงานที่ผ่านมาถ้างานน้อยนะครับก็จะมีงานเข้ามาเยอะเข้ามาพุ่งตัวด้วยนะครับในทิศทางที่ดีใครถ้าว่างงานอยู่นะครับก็มีโอกาสในเรื่องของการงานเข้ามาให้ได้มีงานทำได้อย่างรวดเร็วนะครับมีการขยับขยายในเรื่องของการงานธุรกิจเพื่อให้กว้างขวางเติบโตรวดเร็วมากยิ่งขึ้นบางคนก็มีการขยับขยายในเรื่องของการติดต่อกับชาวต่างชาติส่งผลให้การงานหรือธุรกิจของชาวราศีเมษนั้นพัฒนาไปในระดับอินเตอร์นะครับก็เป็นทิศทางที่ดีที่จะ ยกระดับ ต่างการงานหรือธุรกิจของท่านให้เติบโตรุ่งเรือง มากยิ่งขึ้นในทิศทางที่ดีกว่าเดิม The Star นะครับก็ความสำเร็จความสมหวังขึ้นมาเป็นที่ยอมรับในทิศทางที่ดีนะครับแต่ว่าที่ผ่านมาในเรื่องของการงานหรือธุรกิจของท่านมีด้อยลงไปขาดความเชื่อมั่นเชื่อถือหรือมีคุณภาพด้อยลงไปหรือการได้รับความนิยมอะไรที่ถดถอยลงไปนะครับก็จะกลับมาฟื้นฟูเติมเต็มสู่ความสำเร็จเปล่งประกายรัศมีเจิดจ้าต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับจึงเป็นที่ยอมรับในสังคมมวลชนก็ให้การสนับสนุนส่งเสริมในทิศทางที่เกื้อกูลที่ดีนะครับแล้วก็2ดาบ การทุนธุรกิจสื่อสารออนไลน์นะครับก็มีความเจริญเติบโตรุ่งเรืองพัฒนา ที่สามารถดึงดูดเงินเข้ามาได้รวดเร็วนะครับ และก็ Wheel of Fortune นะครับการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับด้วยโชคชะตาบุญวาสนาแม้บางสถานการณ์นั้นก็จะมีการตัดสินใจอะไรยุ่งยากก็ตามนะครับแต่ว่าด้วยโชคชะตาด้วยบุญวาสนานะครับที่เป็น ช่วงของการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนั้นก็จะทำให้การตัดสินใจที่ยุ่งยากนั้นก็ตัดสินใจออกมาถูกต้องในทิศทางที่ดีเพื่อที่จะส่งเสริมในการที่จะมีการ พัฒนาเปลี่ยนแปลงไปในสิ่งที่ดียิ่งขึ้นเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนะครับ7ถ้วยนะครับสถานการณ์ของการที่มีไอเดียอะไรมากมายนะครับที่เข้ามาส่งเสริมให้มีการพัฒนาความเติบโตบางคนก็จะมีการคัดสรรตัดสินใจในช่วง9วันนี้นะครับในการที่จะทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับซึ่งเป็นอยู่ในความคิดอยู่ในไอเดียแต่บางคนก็กำลังตัดสินใจอยู่นะครับในการที่จะนำมา สานให้เกิดเป็นโครงการอะไรเกิดขึ้นนะครับแต่ก็ยังตัดสินใจออกมาอย่างแน่วแน่ไม่ได้สี่ไม้เท้านะครับความเป็นเสถียรกับความสำเร็จความเติบโตรุ่งเรืองนะครับสี่ไม้เท้า ที่เกิดความสำเร็จแล้วก็มั่นคงในทิศทางที่หนักแน่นแต่ก็มีสถานการณ์บางอย่างนะครับที่อาจจะมีเข้ามาทำให้ชาวราศีเมษนั้น อยู่ในสถานการณ์ของอาจจะคิดกังวลอะไรได้นะครับที่อาจจะทำให้เกิดการตัดสินใจอะไรยุ่งยากเกิดขึ้นสักหน่อยนะครับในช่วง9วันนี้นะครับซึ่ง อาจจะ สถานการณ์ของความกังวลที่มีเพราะฉะนั้น ชาวราศีเมษต้องทำความเข้าใจในเรื่องของการงานหรือธุรกิจของท่านนะครับให้รู้ในรายละเอียดด้วยความ ถูกต้องแล้วก็สร้างพลังเบิกบานให้เกิดขึ้นในทุกๆวันนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นคิดตัดสินใจอะไรได้ออกมา ในทิศทางที่ดีนะครับสร้างพลังงานบวกๆให้เกิดขึ้นในจิตใจอารมณ์แจ่มใสนะครับก็จะทำให้เราคิดหาอะไรนั้นได้รวดเร็วได้ถูกต้องในทิศทางที่ดีนะครับดีกว่าที่เราจะมีอารมณ์ขุ่นมัวนะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับ <coughs> The Hangman นะครับการคิดในหลาย รูปแบบนะครับคิดที่แตกต่างออกไปจากกว่าเดิมซึ่งบางทีบางสถานการณ์นั้นเราชาวราศีเมษอาจจะหาทางออกไม่เจอหรือว่าอยู่ในสถานการณ์ของการคิดใคร่ครวญ พอสมควรแล้วก็ยังไม่พบในเส้นทางนะครับก็ให้มองในมุมกลับมองหลายๆด้านมองที่แตกต่างไปจากกว่าที่เดิมที่เคยคิดหรือแตกต่างไปจากที่คนอื่นเขามองนะครับก็จะทำให้พบเส้นทางดีๆในการที่จะออกจากสถานการณ์ของอะไรที่เรากังวลอยู่นะครับก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงตัดสินใจในที่ดีจะพบกับความคิดดีๆไอเดียดีๆจะมีเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นให้มอง ในหลายๆแง่หลายๆมุมหลายๆด้านนะครับอย่ามองในทางเดียวอะไรที่มองทางเดียวและไม่เจอทางออกก็จะทำให้เราวังวนอยู่ในกับสถานการณ์นั้นแล้วก็ตัดสินใจอะไรออกมายุ่งยากลำบากนะครับเพราะฉะนั้น The Hangman ขึ้นมาก็ให้รู้จักมองที่มุมกลับมองที่มุมตรงกันข้ามจากที่เคยคิดนะครับก็จะพบเส้นทางไอเดียที่จะมีเข้ามาแล้วก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกับแนวคิดใหม่ๆดีๆที่จะมีเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษนะครับในช่วง9วันนี้ก็สร้างพลังให้สดใสนะครับมีไอเดียที่เจิดจ้ามากมายนะครับที่จะเข้ามาพัฒนาในเรื่องการงานธุรกิจของท่านให้ไปสู่ความเจริญเติบโตรุ่งเรืองไพ่ใบที่9นะครับ8ดาบนะครับอะไรที่เคยอึดอัดนะครับซึ่งอาจจะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะบอกว่า อะไรที่ผ่านมาที่ทำให้ ชาวราศีเมษอยู่ในสถานการณ์บางทีก็ เหมือนกับหาเส้นทางไม่เจอหรืออะไรที่ไม่ค่อยรุดหน้าไปเท่าไหร่หรืออยู่กับที่ไม่มีอะไรเคย เคลื่อนที่นะครับก็สถานการณ์นั้นก็จะได้รับการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีด้วยไพ่ใบแรกที่ขึ้นมานะครับแล้วก็ไพ่ใบที่9สถานการณ์อะไรที่มันเคยอึดอัดเคยทำให้อยู่กับที่นิ่งตัวนะครับและก็ไม่กล้าที่จะเดินหน้าอะไรต่อไปซึ่งที่ผ่านมานั้นสถานการณ์นั้นนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนานะครับเกิดสถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงขึ้นพบกับไอเดียใหม่ๆเข้ามาส่งเสริมนะครับเป็นพลังที่ดีและก็ทำให้โชคชะตาก็หนุนส่งให้เกิดการเปลี่ยนแปลงออกจากสถานการณ์อะไรที่มันเคยนิ่งอยู่กับที่นะครับแล้วก็ออกไปสู่การ พุ่งตัวต่อไปในทิศทางที่ดีสู่ความเติบโตรุ่งเรืองซึ่งจะนำมาซึ่งรายได้ได้รับเข้ามาเติมเต็มเกิดความสมหวังให้เกิดความมั่นคงในการสำเร็จและก็นำมาซึ่งรายได้รายรับผลประโยชน์ที่ค่อนข้างมั่นคงในทิศทางที่เติบโต รุ่งเรืองนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินนะครับ ของชาวราศีเมษในช่วง 9 วันวันที่ 27 มีนาคมถึงวันที่ 4 เมษายนนี้นะครับเมื่อการงานได้รับการเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปในทิศทางที่เติบโตรุ่งเรืองยิ่งขึ้นด้วยโชควาสนาและด้วยความคิดอะไรของชาวราศีเมษที่ดีๆนะครับที่ทำให้กลับมาเด่นดังโดดเด่นได้เป็นที่ยอมรับของพลังมวลชนในทิศทางที่ดีนะครับใครที่อาชีพเกี่ยวกับต้องการการสนับสนุนในเรื่องของ ความเติบโตนะครับพลังสังคมก็ให้การส่งเสริมได้ในทิศทางที่ดีนะครับ The Devil นะครับ มีเรื่องของการเงินนะครับ แล้วก็2เหรียญนะครับก็รับมือกับสถานการณ์ทางการเงินปรับสมดุลได้ในทิศทางที่ดี และก็เด็กถือเหรียญนะครับก็ยกระดับ <coughs> ยกขวาไปครับยกระดับทางการเงินนะครับไปเติบโตมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ และก็ภาระหนักของการงานนะครับที่ทำให้มีรายได้รายรับก็ขยันหมั่นเพียรนะครับเติบโตในเรื่องของรายได้รายรับการผลผลิตอะไรก็มากยิ่งขึ้นนะครับหรือการให้บริการต่างๆนะครับก็จะมีการ มากมายเข้ามา ให้ต้องเหน็ดต้องเหนื่อยนะครับแล้วก็จะดึงดูดเงินเข้ามามากมายนั่นเองนะครับเมื่องานเยอะ นะครับก็ย่อมจะดึงดูดเงินเข้ามาไหลเวียนเข้ามาด้วยความคล่องตัวในทิศทางที่ ดีนะครับไพ่ใบที่5นะครับกับการเปิดไพ่5ใบนะครับ เส้นทางใหม่ๆของการเงินนะครับที่มีเข้ามา ใกล้กับชาวราศีเมษนะครับในช่วง9วันนี้นะครับบางสถานการณ์นั้นก็ไม่คาดคิดว่าจะเป็นเส้นทางใหม่ๆนะครับก็จะมีเข้ามาการสร้างรายได้รายรับให้เกิดขึ้นนะครับเพราะบางทีนั้นบางทีที่ผ่านมาในสถานการณ์ของการงานที่บางทีก็ไม่เติบโตคือนิ่งอยู่กับที่นะครับไม่สามารถขยับเขยื้อนอะไรได้มากมายก็ทำให้รายได้รายรับนั้นก็จะไม่เติบโตไม่พุ่งตัวสักเท่าไหร่นะครับแต่เมื่อการงานธุรกิจนั้นมีการรุดหน้าไปในทิศทางที่รุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนะครับการใช้บริการก็มากยิ่งขึ้นการผลผลิตอะไร ก็เข้ามามากมายมีออเดอร์เข้ามาเยอะนะครับแล้วก็การติดต่อกับชาวต่างชาติที่จะดึงดูดเงินจากต่างประเทศเข้ามาก็เป็นทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็งานที่เยอะนะครับมีการเร่งผลผลิตอะไรออกมามากมายก็ทำให้การเงินนั้นเข้ามานะครับบางทีก็เป็นออเดอร์ใหม่ๆอะไรใหม่ๆโครงการอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับที่ทำให้มีรายได้รายรับเกิดขึ้นใหม่ขึ้นมานะครับก็เป็นเส้นทางดีๆนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับกับใบสุดท้ายที่ขึ้นมาใบที่1กับใบที่5นะครับซึ่งอาจจะทำให้ชาวราศีเมษนั้นเป็นผู้ที่ใช้จ่ายเงินอาจจะฟุ่มเฟือย นะครับอาจจะเป็นผลบอกจากที่ผ่านมาก็ได้นะครับที่ชาวราศีเมษอาจจะมีในเรื่องของการใช้จ่ายเติมพลังความสุขให้กับตัวเองมากไปสักนิดในการใช้จ่ายเงินนะครับบางทีก็ยามวิกาลก็ไปเที่ยวใช้จ่ายนะครับหรือไปสถานที่ต่างๆสถานที่เริงรมย์เพื่อเติมพลังความสุขให้กับตัวเองแล้วก็ทำให้ใช้จ่ายเงินออกไปค่อนข้างมากนะครับแต่ว่าในช่วง9วันนี้อาจจะอยู่ในระบบระเบียบของการใช้จ่ายเงินอย่างรอบคอบมากยิ่งขึ้นนะครับวางระบบระเบียบให้การใช้จ่ายเงินอยู่ในสมดุลในระบบที่ สร้างพลังให้การเงินนั้นหมุนเวียนเข้ามาด้วยความคล่องตัวแล้วก็ใช้จ่ายไปให้เกิดความเหมาะสมให้เกิดความสมดุลนั่นเองนะครับก็จะทำให้การเงินของชาวราศีเมษนั้นมีเหลือใช้เหลือเก็บที่จะยกระดับทางการเงินให้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นก็เรียกว่ามองโลกมองการเงินนั้นอย่างมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นนะครับเพราะอาจารย์ด้วยมีภาระหน้าที่ภารกิจที่รับผิดชอบอยู่ในเรื่องของรายจ่ายก็มากพอสมควรนะครับจึง ทำให้ชาวราศีเมษในช่วง9วันนี้ก็มีการวางระบบระเบียบทางการเงินรอบคอบรัดกุมมากยิ่งขึ้นการจะใช้จะจ่ายอะไรก็ต้องเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับจึง มีการใช้การจ่ายออกไปนะครับแล้วก็มีเงินที่อาจจะเข้ามาสนับสนุนด้วยนะครับนอกจากหน้าที่การงานที่รายได้ได้รับเข้ามามากมายแล้วก็อาจจะมีเงินด้วยพลังเสน่หานะครับใครที่เป็นตุกตาต้องใจของผู้อื่นนะครับไม่ว่าจะเพศเดียวกันหรือเพศตรงข้ามก็ตามนะครับที่เข้ามาลุ่มหลงมาพึงพอใจก็จะมีเงินเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูดูแลนะครับบางคนก็มีโชคลาภแบบลับๆเข้ามาเกื้อกูลในทิศทางที่ดีนะครับก็ทำให้การเงินของชาวราศีเมษในช่วง9วันนี้นะครับก็ทำให้การเงินนั้นคล่องตัวในทิศทางที่ดีนะครับเงินไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ทำให้ยกระดับทางการเงินนั้นในระดับที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็การใช้จ่ายก็อยู่ในระบบของการควบคุมที่รัดกุมนะครับใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นที่รับผิดชอบหลักๆอยู่นะครับการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยก็มีการตัดออกไปนะครับตัดควบคุมให้การเงินนั้นอยู่ในระบบระเบียบที่ปลอดภัยนะครับทีนี้มาดูในสถานการณ์ของความรักของชาวราศีเมษนะครับในช่วง9วันวันที่27 มีนาถึงวันที่4 เมษายนนี้นะครับความรักโดยพอประมาณนะครับโดยคร่าวๆจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ Lover นะครับความเอาใจใส่ดูแลกันในทิศทางที่ดีก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์มีความอบอุ่นนะครับในช่วง9วันนี้นะครับอะไรที่เคยด้อยที่ไม่มีพลังในการดูแลทำให้เกิด ความเข้าใจหรือการใช้ชีวิตคู่ที่อาจจะ หย่อนยานลงไปบ้างนะครับก็จะกลับมาเติมเต็มพลังความรู้สึกดีๆให้เกิดความสมดุลขึ้นในทิศทางที่ดีนะครับ The Hierophant นะครับพลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพลังแห่งบุญบารมีของท่านนะครับก็เข้ามาเกื้อหนุนส่งเสริมในทิศทางที่ดีที่เหมาะสมนะครับแล้วก็ไพ่ที่จะดีดออกมานะครับ4ดาบนะครับรู้จักการนิ่งตัวอะไรถ้าเป็นปัญหาเกิดขึ้นนะครับก็มีการสุขุมรอบคอบให้อยู่ในสถานการณ์ของความปลอดภัยนะครับ แต่มีปัญหาในระหว่างคู่รักหรือคนคบกันก็รู้จักใช้ ในการเก็บตัวอยู่ในโซนปลอดภัยของตัวเองนะครับเพื่อเกิดความสงบขึ้นแล้วก็จึงค่อยคุยค่อย เข้าหากันนะครับแล้วก็ไพ่เดทนะครับ สถานการณ์ต่างๆก็ เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับในเรื่องของความรักนะครับเพราะว่าดูทั้งไพ่ใต้สำรับด้วยนะครับในเรื่องของ Wheel of Fortune นะครับในการที่จะพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ทั้ง The Emperor นะครับความมั่นคงในความรักความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับโอกาสของความรักของคนโสดที่จะมีเข้ามาได้ด้วยนะครับกับการเดินทาง ที่จะเข้ามาสร้างความ รักความผูกพันให้เกิดขึ้นนะครับเพราะไพ่อะไรเว้นขึ้นมานะครับก็จะมีใครที่เหมาะสมที่คู่ควรเข้ามาสร้างความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นของคนโสดได้ด้วยในช่วง9วันนี้นะครับที่อาจจะดึงดูดพลังดีๆเข้ามานะครับด้วยโชคชะตาวาสนานะครับที่เข้ามาเกื้อหนุนให้เกิดความสัมพันธ์ขึ้นแล้วก็พัฒนาต่อไปอย่างถูกต้องนะครับเข้ามาสร้างความ รักความผูกพันให้เกิดขึ้นอยู่ในสายตาของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ให้การดูแลส่งเสริมในทิศทางที่ดีนะครับก็เป็นทิศทางของคนโสดที่จะมีความ รักความสัมพันธ์เข้ามานะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับอย่างที่กล่าวมาแล้วนะครับถ้าคู่ใดที่มี ผ่านมาความรักความสัมพันธ์อาจจะมีด้อยลงไปบ้างนะครับก็จะเข้ามาดูแลเอาใจใส่กันในทิศทางที่ดีนะครับอาจจะมีความสุขุมรอบคอบยิ่งขึ้นนำหลักธรรมะเข้ามาความ รู้จักการใช้ดูแลความ จิตใจที่พัฒนาไปในทิศทางที่ดีนะครับใช้จิตวิญญาณแห่งภูมิความรู้แห่งจิตวิญญาณเข้ามาแก้ไขสถานการณ์ให้เกิดพลังของการเติมเต็มกันในทิศทางที่ดีนะครับอะไรเป็นปัญหาก็รู้จักตัดจบได้ในทิศทางที่ดีด้วยการรู้จักสงบนิ่งนะครับแล้วก็ให้ตัดจบปัญหาอะไรที่จะเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ดูแลเอาใจใส่กันด้วยความรู้สึก ในที่สร้างความอบอุ่นให้เกิดขึ้นนะครับส่วนบางคู่นั้นในช่วง9วันนี้อาจจะมีสถานการณ์อะไรเข้ามาทำให้ต้องมีการเหินห่างกันเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับที่อาจจะเข้ามาด้วยภาระหน้าที่ทำให้ต้องเหินห่างกันนะครับบางคนก็มีโอกาสในเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศด้วยนะครับในการที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นอยู่ในช่วงของการห่างเหินกันนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะครับเพราะเป็นภาระหน้าที่ที่ต้องไปรับผิดชอบเท่านั้นนะครับใครที่ไม่ได้เดินทางไปด้วยก็อยู่ในอาการที่รอคอยด้วยความสงบในทิศทางที่ดีนะครับเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเมื่อเสร็จภาระหน้าที่ก็กลับมาดูแลเอาใจใส่อยู่ด้วยความรักด้วยความเข้าใจกันในทิศทางที่ดีต่อไปนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ต่างๆนะครับของชาวราศีเมษในช่วง9วันนี้นะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักก็โดยพอประมาณนี้นะครับช่วงวันที่ 27 มีนาคมถึงวันที่ 4 เมษายนนี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีเมษทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ